ทีนี้พอไปหมวดที่สองเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเมื่อทำหมวดที่หนึ่งได้ดีแล้วก็จะทำต่อไปจะไปหาความสิ้นอาสวะนั่น ที่จะบังคับจิตโดยตรงไม่ใช่บังคับ จิตโดยผ่านทางร่างกายนะ เขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานขั้นที่หนึ่งเอาตัวไอ้ความสุขเวทนานะไอ้ของหมวดที่หนึ่ง มากำหนด เรียกว่าปีติ กำหนดปีติที่เกิดขึ้นเพราะเราทำไมนั่น สำเร็จเนี่ยการปฏิบัติสำเร็จเกิดปีติขึ้นหรือปีติในองค์ฌานนี่เอามาพิจารณา เรียกว่าปีติปฏิสังเวทีรู้สึกต่อปีติให้ซึมซาบให้เอิบอาบให้เป็นสุขด้วยปีติ ด้วยเป็นสุขด้วยความพอใจเรียกว่าปีติแล้วขั้นที่สองกำหนดตัวที่มันเป็นความสุข สองตัวนี้แยกกันยากเรียกว่าปีติอันคำหนึ่งเรียกว่าสุขคำหนึ่งปีติคือพอใจถ้าพอใจก็ต้องเป็นสุข พอใจเรียกว่าปีติสุขเรียกว่าสุข ขั้นแรกก็กำหนดปีติไปสังเวทีกำหนดที่ปีติขั้นสองสุขะสังเวทีกำหนดความสุข เช่นเดียวกับเรากำหนดลมหายใจยาวหายใจสั้นจนรู้ลักษณะหรือ nature ของมันดี ขั้นที่สามจึงดูว่าอ้าวไอ้นี่เองที่ว่ามันปรุงแต่งจิต ปีติคือเวทนาคือปีติเวทนาคือความสุขเนี่ยปรุงแต่งความนึกคิด ให้คิดนึกอย่างนั้นอย่างนี้จนกระทั่งไปโลภโกรธหลงว่าที่จะควบคุมอำนาจนะต้องไอเวทนาพวกนี้เสีย ขั้นที่สี่ก็ควบคุมอำนาจของปีติและสุขที่ปรุงแต่งจิต เดี๋ยวจะเฟือนนะว่า หมวดที่สองเนี่ยขั้นที่หนึ่งกำหนดที่ปีติคือความพอใจ ดื่มรสความพอใจอยู่เต็มที่ขั้นที่สองก็ดื่มรสของความสุขอยู่เต็มที่ ขั้นที่สามรู้ว่าไอ้สองอย่างนี้แหละไอ้นี่มัน ปรุงแต่งจิต พอขั้นที่สี่ก็ ควบคุมการปรุงแต่งจิตของมันอย่าให้ปรุงได้อย่าให้ปรุงน้อยลง อารมณ์ที่เป็นสุขนี่เรียกว่าเวทนาและปรุงแต่งจิตให้คิดนึกไปตามความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่นในความสุข ข้อนี้ต้องพูดกันถึงเรื่อง หลักทั่วไปว่าคนเรานั้นมันเป็นทาสของเวทนา หรือไม่เคยพูดแล้ว ในโลกนี้หรือในโลกเทวดาในโลกไหนก็ตามเป็นทาสของเวทนาทั้งนั้นแหละ สัตว์เดรัจฉานก็มันก็ต้องการสุขเวทนาก็เป็นทาสของเวทนามนุษย์ก็เป็น ต้องการสุขเวทนาก็เป็นทาสของสุขเวทนาเทวดาก็อย่างนั้นแหละ ท่านถ้าไม่เป็นทาสของเวทนารู้จักเวทนาไม่หลงในเวทนามันก็ สบายแหละ เดี๋ยวนี้เราจะ ทำไม่ให้เวทนานั้นมาเป็นนายเหนือจิต เมื่อรู้เวทนาเป็นในตัวปรุงแต่งจิต ก็ บีบบังคับไปกำลังของเวทนานั้นอย่าให้มันปรุงแต่งจิต อย่างที่เรียกว่า ไปตามธรรมชาติ เมื่อเราบังคับไอ้กำลังเวทนาได้จิตมันก็ถูกปรุงแต่งน้อยแหละ ขั้นที่สี่ก็ทำอย่างนี้ คือพิจารณาคิดนึกหรือว่าศึกสังเกตอะไรก็ได้ว่า ทำอย่างไหนไอ้กำลังของเวทนามันถอยลงไป โดยหลักใหญ่ก็พิจารณาเห็นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนาเนี่ยมันหลอกลวง มันมายาหลอกลวง สุขเวทนาก็ตามทุกขเวทนาก็ตามทุกขสุขก็ตามมันหลอกลวงพอรู้สึกว่าหลอกลวงนะมันก็สังเวชสลด ให้เวทนาก็ถอยกำลังในการที่จะกระตุ้นจิตให้เตลิดเปิดเปิง ไปสู่โลภะโทสะโมหะอย่างนี้ เราจึงสำเร็จ ใน ประสบความสำเร็จในการบังคับเวทนาที่ปรุงแต่งจิต หมวดนี้ก็ตั้งหมวดเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน มองดูในแง่วิทยาศาสตร์ที่ มันจะเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตลึกเข้าไปทุกที หมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นมันเป็นเรื่องวัตถุอยู่มาก คือลมหายใจกับเนื้อหนังนี่ เราทำให้ ความสงบระงับที่ลมหายใจและเนื้อหนัง จนมีความสุข ทางร่างกาย ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ตามวิถีทางวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติ พอมาหมวดที่สองมันเลื่อนเข้ามาอย่างความรู้สึกทางจิตใจ ไอ้ feeling ไอ้เวทนานั่นแหละ มันกระตุ้นให้เกิดความคิดนึกที่เป็นตัวจิต ไอ้พวก thought พวก consciousness อะไรต่างๆเนี่ยมันถูก condition โดยไอ้สิ่งที่เรียกว่า feeling ที่ ควบคุม feeling ทำให้มันสงบระงับ ที่มันไอ้จิตมันก็ไม่ถูกไอ้ ถูกปรุงไม่ถูกกระตุ้นมันจึงอยู่ในสภาพที่ ไม่ซุ่งขึ้นมา เป็นความคิดนึก ที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะ นี่ก็เรียกว่าหมวดที่สอง เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน